เอ๊ะถ้าหัวเราะแล้วมันไม่ขำก็ไม่ต้องหัวเราะดีกว่าเอาที่มันแบบ
ก็แขกเขาไม่ขำมาสิเราถึงหัวเราะกันเอง
เอาแบบ ตึงๆนะฮะ
เหม็นเหล้านายมากเลย
โอ้ยเหม็นอย่างอื่นก็เหม็นนะเนี่ย
เบียสเบียส
อ๋อ
นี่ไอ้เฮียถ้ากูแต่งตัวมาตายแล้วกูไม่แต่งนะ ไอ้สัตว์แล้วกูเล่นเกตนะไอ้เฮีย
มึงไม่เท่าไหร่ไอ้สัตว์และกูวาดหน้าเฮียด้วยและนี่โชว์ดากไปเยอะแล้วด้วยเนี่ย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
ทุกวันนี้ผมดูตลกผมไม่ไหวฮะผมท้องแข็งมาก
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าแบบตลกสมัยนี้แบบ ทัศนีเขาดีมากเขาเล่นแบบตึงตลอดนะฮะ
เฮ้ยคุยเจรจาก่อน
ไอ้เขาเล่นกันเอ๊ะคุณชูศรีเนี่ย
เฮ้ยว่าไงหนุ่มน้อยบังอาจมากที่ลงมายังถ้ำแก้วของข้าพเจ้าเจ้ารู้หรือเปล่าว่ามนุษย์หน้าไหนก็แล้วแต่ที่เดินทางมายังถ้ำแก้วของพระเจ้าแล้ว มันผู้นั้นไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับไปยังเมืองมนุษย์ได้
ขำด้วย
สามหาว
หาวเดียวกูก็หลับแล้ว งั้นผมไม่ต้องสะดุ้งพี่หม่ำสะดุ้งแทนผมแล้วกัน
เขาลือกันนักกันหนายัง
ยัง
เฮ้ยเมาเฮ้ย
ขโมยซีน
เมาเชื่อเราสิว่าชูศรีเมา
แบ่งๆกันไปแล้วกันคนละขำสองขำ ช่วงลือ
เขาลือกันว่าท่านชาละวันนี่หนังเหนียว
เจ้าเข้าใจถูกต้องแล้วไอ้หนุ่มน้อยยามใดที่ข้าพเจ้าชรวัตร ไล่เวทมนต์คาถาร่างกายของข้าพเจ้าจะใหญ่โต
ขนาดไหน
หัวเกยอยู่สะพานพระรามเก้า
โอ้โห
หางเกยอยู่สะพานพระรามหก
บ้า
และท่านลองคิดดูไอ้นั่นจะกระดกอยู่คลองไหน <laughs> นี่สะดุ้งให้มันเป็นจังหวะจากโคนหน่อย
เขามาก่อนเรามาทีหลัง
อย่างนั้นเชิญยัง
ยัง
ไม่ไหวแล้วเล่นพร่ำเพรื่อเล่นไม่ไหว
หอกโอ
เห็นไหม คนอื่นก็ยังรำคาญเลย
อย่างนั้นเชิญไล่ไปบนคาถาและเตรียมตัวตายด้วยหอกสโตโลหะ
โอ้ไอ้ไม้จิ้มฟันอันนี้เหรอไม่สามารถทำอะไรข้าพเจ้าได้หรอก
และแล้วเหตุ เกิดขึ้น ระหว่างมนุษย์กับจระเข้ ชาละวันไล่เวทมนต์คาถา ให้ตัวของมันเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลไม่ว่าอาวุธชนิดใดก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะทำให้มันระคายผิวหนังได้ <laughs> ใคร อ๋อเล่นเลยอย่าทิ้งไม้ฮะครับครับผมฮะอย่าทิ้งไม้นะพี่ที่หลังเล่นเลยอย่าทิ้งไม้นะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่หม่ำยังโยนเลย
ก็กูไม่รู้ อ๋อรอเธออ๋อดังอ๋อค่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยอย่าไปทิ้งไม่เลยหาเฮ้ยของเขาเช่าเขามาแพง โลโลโล
รอ
เท่าไหร่
โลโล
รอ
เดี๋ยวขอโทษนะขอโทษ
ดังดังดัง
ขอโทษนะพี่ครับขอโทษนะครับ
โทษนะ
หน้าตามันไม่ค่อยเอาเรื่องด้วยนะน่ะ
มันพูดว่าเล่นอย่าทิ้งไม้
ครับครับได้ครับ
มึงก็ทิ้งได้อย่าโยนไอ้หามึงทำลายของไอ้หม่ำมึงดังนักหนาไอ้ส้นตีน
เฮ้ยกูไม่น่าเลยหามึงเนี่ยชอบไปโยนมงโยนไม้
ของ
ก็
หาของแพง
มึงวางก่อนแล้วกูก็ไม่รู้ไอ้ห่า
เอา เฮ้ย
แล้วชาละวันคือ
มาฆ่าจระเข้ฮะ
นี่ที่หลังบอกเขาบอกดีๆที่เราพวกเดียวกันเราต้องบอกเขาไปใช้อารมณ์มันไม่ดีหรอกเราคือคนไทยด้วยกัน
ก็เหมือนเราชักว่าวแล้วใส่ปอกแล้วก็
หลุดอีกแล้วกู โอเคเอาผมถือไปเลยนะทีนี้ไม่มีใครเอามันไม่ร่วงเลยเดี๋ยวนี่ถือกับผมดีกว่าได้ไหมร่วงมันเสีย
อ๋อผมว่าโอเค
อ่ะโอเค แหมนิดหน่อยก็เอาไว้ ครับ และแล้วท้าชักชักไก่ทอง
ร้ายมากขนาดหอกยังแทงไม่แหก
แทงไม่เข้า
สองตัวก็ขำ ไม่จุก มึงไม่จุก
<laughs> จุก เราปูเองส่งเองกัน มา
หายตัวหายตัว
<laughs> เอาไม่เอาลูกแคนนอนอะไรบ้างเลยเหรอ <laughs> มุกนี้เรามุกเต็ง
อย่างนี้จะต้องหาจุดอ่อน
เอาไอ้เฮียเราไม่รับอ่ะ
พ่อมึงตกใจ พังไม่พังหมดแล้ว
ก็พากกันดิหาเอ้ยไม่จับมันก็พังดิหาเอ้า มันก็รับสิเฮีย
โอ้
นั่งพากแล้ว
เกือบแล้ว ล่วงอีกแล้วล่วงพังพังหมด ไอ้ชิบหายต้นตีนไม้เขามีราคาพังพังหมด
อ๋อ
โอเค
มันจะได้อวสานเลิกเลยเฮีย
ยังตายไม่ได้อีกฮะมึงต้องมาช่วยเขาก่อน
หนังส้นตีนเฮียอะไรแม่ง
เราดิ
ขออีกเที่ยวแล้วกันขออีกเที่ยวแล้วกัน
คัดทุกเม็ด ไอสัตว์ ตัวแม่เล่นดี อย่างนี้เราต้องหาจุดอ่อน ไอตัวนี้ปิดเลย กูใช้สองตัวเอง ดำนะตัวเราน่ะ
โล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 1 2ดังอยู่ดังอยู่
ต้องหาจุดอ่อน
เฮ้ยถ้ามึงไม่ใส่
อยู่เฉยอะ
หาตีหัวพี่หม่ำไม่หา
ไม่ใช่แม่นะพ่อกูเลย หม่ำจงมกเตอตู้อันปักหน่อย
ตีหัวกูทำไมเมื่อกี้กูเพิ่งนึกได้ กินกูเพิ่งนึกได้
แล้วมันส้นตีนหรือเปล่าพี่หม่ำเนี่ยฮะ
ของต่ำนะน่ะ
ชิบหายแล้วของพระของเจ้ามา
แล้วพี่หม่ำตลกดังไม่น่าไปทำกับเขาอย่างนี้หรอก
มันเอาหอกตีหัวกูครับ
เอาเจ้าหอกมันเป็นอะไรมันของสูง
และนี่มันรองเท้าหรือเปล่าล่ะ
ของต่ำ
ใช่ครับรองเท้า
และนี่มันหัวหรือเปล่า
ใช่
และมีพระหรือเปล่าตามล็อกจะมีตีก็เอาอะไรตีก็ถากก็ได้
พระ อ้าว
รองเท้ามันต่ำมันมาตีหัวอย่างนี้ ฮะพี่หม่ำ
อย่างนั้นน่ะเด็กมันสอนนั่นน่ะ
แล้วเหม็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย ของเหม็นแล้วนุ้ยดมอ่ะ
รู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะตีนหัวหน้าเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย นะกูไม่จบเลยทีนี้ ไอ้สัตว์ถ้าไม่ขำนะไอ้เหี้ยเป็นเรื่องเดียว
อย่างนี้เราต้องใช้วิชา
ยังไอ้เหี้ย
เจ้าอีกเหรอ
และแล้วชาละวัน
เดี๋ยว
เราต้องใช้วิชาอำพรางตัวเพื่อไม่ให้มองเห็น
ที่
ชาละวันจึงใช้วิชาอำพรางตัว ซึ่งใครก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นร่างกายของมันได้ ทำให้เจ้าไกลทองหมดความสามารถ นี่เราจะมาแพ้ไพ่ ไอ้จระเข้ตัวนิดเดียวเนี่ยเหรอ แล้วทำไมเราถึงมองไม่เห็นตัวมัน ไกลทอง
เพราะว่า ชาละวันมีวิชา
ไกลทองก็มีวิชา ใช้เทียนเนี่ยมองไปที่แสงไฟทะลุอาจจะมองเห็นได้
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อดูต่อ
ว่าจะ
ไกลทองก็มองไม่เห็นเจ้าชาละวัน
โอ้
เพราะว่าชาละวันนี้ก็มีฤทธิ์เดช หายตัวได้ ไกลทองไม่สามารถที่จะฆ่าชาละวันได้
เพราะว่าชาละวัน
หายตัว แม้กระทั่งเทียนของอาจารย์ ก็ยังไม่สามารถจะมองเห็นเจ้าชาละวันได้
หอกจะตะโลหะ
ก็ทำอะไรไม่ได้ ชาละ อะไร
ไอ้สัตว์มึงเล่นเกินไปแล้วฉีกแค่ไหลนี่ก็พอแล้ว
อ้าวเมื่อกี้ฉีกมุกเหรอ
มันฉีกมุกไปแล้วเนี่ยมันนอกมุกแล้ว
ธรรมดาไม่ใช่ล็อกนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่เลย
งั้นเล่นย้อนใหม่ได้ไหมอยากดูเผื่อขำ
ย้อนจะไปขำได้ไงอะไรหม่ำเอ้ยก็เหมือนหนังเราดูแล้วไอ้ห่า
เหรอ
ไอ้ตู้มึงก็เล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยไอ้มึงสาดเสิร์ช ไอ้ส้นตีน
เอ้ยห่า
นี่กูสาบนี่นั่งกินเบียร์กับน้องหม่ำจกมก เพราะน้องหม่ำจกมกกับพี่นี่ก็ทีละพัน หางาน 4,000 4,500 ชูศรีนำทีม
ไอ้นี่ บ้าใหญ่เลยต้นตีน
ชูศรีปูหม่ำดิ้น
แค่นิดหน่อยก็พอแล้วไอ้ห่าตู้มึงเล่นจริงจังเกินไปแล้วตลก
เหี้ยเล่นไง
แล้วแดงขนาดนี้พี่ศรีดูดิแล้วผมคนเนื้อบางด้วยอ่ะ
ใช่หาเล่นไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเกิดเป็นอะไรไปล่ะใครรับผิดชอบ
ก็ใช่เลย
4 50มันไม่คุ้มหรอกพี่หม่ำจริงผมพูดจริง
มึงอยู่กับพี่เทพมึงเคยพี่เทพเล่นกับมึงงี้เปล่าวะ
เคยที่ไหนพวกผมตลกลาม
รามคำแหง
ปาม ที่หลังไม่จำเป็นไม่ต้องขัดกูหรอกกูพูด
ก็พี่ปูมาก่อนนี่ผมก็ส่งให้
ไอ้หม่ำมึงน่าจะด่าไอ้ตู้มึงทั้งที่ไอ้ตู้นี่ก็น้องมึงไอ้เหี้ย
แล้วมันเล่นกับผมขนาดเนี้ย
แล้วมึงดูที่น้ำตาเทียนเนี่ยมึงคิดดูดิเนี่ย กูให้มึงดู
กูรู้มึงจะสาดกู
กูไม่สาดกูไม่ใช่ตลกฆาตกรรม
ไม่ใช่
ผมตลกคำพูด
จูจีเมาแล้วจูจีจะจิ้มเมา แล้วไม่เคยไว้ใจจูจีจนจิ้มเมา
ไม่หรอกไอ้หม่ำไอ้เหี้ยมึงก็รุ่นพี่แล้วอย่างไอ้ตู้เนี่ยมึงคิดดูดิมันรุ่นน้อง
พอไม่ต้องไปเกี่ยวพี่หม่ำแล้วเอาผมก่อนเถอะเนี่ยผมพองอยู่เนี่ย
มึงก็ไม่น่าจะเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยเราอุตส่าห์เล่นสนุกสนานกัน
อ่า
ตลกไม่จำเป็นต้องมาจริงจัง
ใช่
ตลกก็คือตลก
ใช่
แล้วผมคนเนื้อบางด้วยพี่เส
มึงใส่อารมณ์กับไอ้หม่ำแต่มึงมาใส่อารมณ์กับไอ้นุ้ยได้ยังไง
ใช่
แล้วตรงไหล่ผมไม่ว่านี่มันตรงหน้าอกเลยแล้วตามศาสตร์อย่างเงี้ยตามสะบัดอย่างเงี้ยมันขำตรงไหนไว้ตู้กูถามนิดเด้ฮะมันขำตรงไหน
ขำไหมมึงดูดิมึงขำไหมอ่ะคนดูขำไหม
ใครขำมึงไหมฮะ
ขำหรือเปล่า
ขำ
ใครขำมึงตั้งแต่ออกมาตั้งตัวแรกตั้งแต่กูนี่ไม่เห็นมีใครขำเลย
เบี้ยวทำไร
เวลาสาดหน่อยขำหน่อยเวลาสาดเยอะฮาบึ้ม เลยสาดฮาแตก งานนอกเข้าสองที่
ไม่หรอกมึงเล่นพยายาม save หน่อยฮะ
มันไม่คุ้มกันนะตู้ไม่คุ้มกันนะ
เนื้อหนังมังสามึงคิดดูเป็นใครใครจะทนได้หรือเปล่า
คอยดู
แล้วผมคนเนื้อบางด้วยพี่เส
คอยดูนะคอยดูนะเดี๋ยวเขาปูสักพักหนึ่งเขาพูดสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาชูศรีเขาเอาเนี่ยสาดชาละวันนะขำตึงคอยดูนะ คอยดูเดี๋ยวเขาต้องสาดเขาแกล้งนะเขาต้องสาดในชาละวันแล้วขำตึงคอยดูคอยดูคอยดู คอยดูนะสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งคอยดูนะ
ลูกอีดอกทองฮะ คุณอย่ามาอย่างนี้ผมตายนะฮะคุณ
แต่ตายดิพี่ไปดึงเข้ามาเองเนี่ย
กูไม่ดึง
ดึงมันเขานั่งอยู่ดีๆอยู่แล้วไปดึงมา
ก็แม่งเสือกเงี้ยนขึ้นมาเองทำไม
คนเขายิ่งติงต้องอยู่แล้วด้วย
ไม่ลองเป็นใครใครก็ทนไม่ได้เป็นมึงมึงทนได้หรือเปล่าถ้ากษัตริย์นี้มึงทนได้ไหมฮะ อย่างให้มามันก็พูดไม่ถูก ตลกนี่ไม่จำเป็นจะต้องเล่นจริงจังเป็นใครก็ทนได้อย่างมึงเนี่ยอะอย่างกษัตริย์อย่างเงี้ย มึง
แล้วผมคนเนื้อบางด้วยพี่เส โดนนิดนึงมันก็แดงแล้วอะแล้วแขนเป็นเงี้ยผม
เนี่ยแดงเลยเนี่ยดูเนี่ย
แล้วเจ็บแขนแล้วด้วยอะวิ่งซื้อกัญชาพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย ซอยปังเข้าได้คนเดียวผมอะ
วันไหนถ้าเกิดกูไม่มีก็ต้องหงุดหงิดทั้งประเทศ
แล้วพี่หงุดหงิดมาก็มาลงกับลูกน้องอะ
เห็นไหมเนี่ยดูสิไอสัตว์เกื้อนเกินแม่ง
ไม่เอาเทียนไกลๆผมหน่อยสิเทียนไปข้างนู้น
เล่นไอ้เหี้ยเอ้ยดูสิเนี่ย
สักพักหนึ่งเทคอยดูสิสักพักหนึ่งเท คอยดูแกล้งดูสักพักหนึ่งเท
มึงตกเมื่อไหร่อีมดต้องเป็นเมียกู
เอาขนาดนี้เลยเหรอ
เอายันเมียมันอะ
พี่ศรีมันร้อนจริงนะอย่ามาจับเลยผมพองอยู่เนี่ยพี่ ไม่ไหวแล้วล่ะ
น้ำตาเทียน ถ้ามึงเกียรติที่อยู่ทางบ้านนะ
พูดถ่วงพูดถ่วง พูดถ่วงมีพูดถ่วงด้วย
โอ้โหเฮียมุกนี้กูตกกูตึงด้วยนะเนี่ย
โอเคอ่ะโอเค
แล้วเนื้อบางด้วยพี่ศรีคนเนื้อบางอ่ะ
น้องจับน้องจับ
ไม่ต้องเด็กโอ้ยขนาดผมยังทนไม่ไหวแล้วเด็กจะทนได้เหรอ
แล้วคิดดูขนาดเด็กทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ไหวแล้วยังมันเนี่ยทนไหวไหมเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ มันก็ทนไม่ได้
ของมันร้อนๆอย่างเงี้ยพี่ศรีน้ำตาเทียนนะมัน
โอ้โหสัตว์เอ้ย
ก็ถีบเรื่องอะไร
ลูก
อ้าว
ถ้ามึงช่างฟ้องอย่างเงี้ย
ก็คนมันร้อนพี่ศรี
แล้วไอ้ตู้มันร้อนที่ไหนอะฮะ
แล้วมันโดนอะไรอ่ะ
อ้าวมันก็โดนน้ำตาเทียนมันมีโวยวายหรือเปล่า มึงก็เจ็บตัว
โดนแค่
ไอ้สัตว์เจ็บนิดเจ็บหน่อยโวยวาย
เอ้าพี่ศรีผมเจ็บขนาดนี้พี่ศรีไม่
แล้วมันร้องหรือเปล่าล่ะมันร้องหรือเปล่าล่ะ
ก็มันโดนแค่นี้มันจะเป็นอะไรอะฮะผมนี่หน้าอกตรงแขนนี่ข้างหลังก็มี
เอามึงดูดิไอ้สัตว์เอ้านี่หน้าอกนี่มันร้องหรือเปล่า คนเราถ้ามันเจ็บมันปวดมันก็ต้องร้องแล้วโอ๊ยมีสีผมร้อนแล้วมัน ไม่ยังไม่ได้เทพี่รอให้มันขังมากกว่านี้หน่อย
เนื้อคนเรามันผิดกันพี่ศรีเนื้อยุ่มอ่ะเนื้อหุ้มอ่ะเนื้อหุ้มมันผิดกัน
พูดผิดหรอกแล้วพูดผิดแล้วเนื้อยุ่มเนื้อยุ่ม
ชุดนี้ถ้าขายไม่ได้เพราะมึงนะ ทำได้ชุดสีตึงทั่วประเทศ
พอพี่ศรีพอแล้วผมทนไม่ได้หรอก
ไม่หรอกไอ้ห่ามึงไม่ได้มาโวยวายอย่างงี้ไม่ได้มาสาวไส้กากินมันก็ไม่ได้ร้อนเลยอะไรเลยเนี่ยอ่ะถ้ามันร้อนมันต้องโวยวายไม่ร้อนใช่ไหมตู้ร้อนหรือเปล่า
ก็บอกแล้ว
ร้อน ร้อนไอ้เหี้ยเอาซะเยอะเลยไอ้สัตว์
แล้วทำไมไม่โวยวาย
มึงจะไปโวยวายมึงสั่งให้เล่นอย่างนี้
ใครสั่งมึง
เมียไม่เล่นอย่างนี้ก็
ใครสั่งมึง
ไม่เล่นอย่างนี้ก็ตัดเงินอีก
ตัดเงินด้วย โอ้โหไอสัตว์เงี้ยอำนาจ ใครสั่งมึงสั่งอ่ะ มึงสั่งเหรอวรัต มึงสั่งอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ใช่นี่มัน
ตลกไม่ใช่อาชญากรรม ไอ้เหี้ยตลกคำพูด ไม่ใช่ตลกเทพงาม ตลกท่าทาง ไม่ได้ไม่ดีก็ขี้เปียก หำกระเจียว ทำไมต้องเล่นอย่างนี้ด้วยตลกทำไมต้องเล่นอย่างนี้ด้วยทำไมไม่ safe บ้างอย่างนี้มันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยศาสตร์นี้มันคุ้มกันไหมมันคุ้มกันไหมแล้วมันก็ร้อน
ร้อนครับร้อนอ่ะ
ก็รู้แล้วว่ามันร้อนไงแต่พี่จะบอกว่าใครเป็นคนสั่งให้มึงเล่นอย่างนี้
มีแหละ
มึงพูดอะไรใครเป็นคนสั่ง
ไม่กล้าพูด
มึงพูดอะไรใคร
หมามั้ง
ใครล่ะ
เห็นไหมล่ะ หมามั้ง เอาถ้าพูดสวนทำเหี้ยไม่รู้ เมาแล้วเป็นอย่างงี้ไอ้เหี้ย
พี่ขอโทษ
พี่ศรีว่าพี่นะ
พี่รู้แล้วพี่ยอมรับ
ตู้ว่าพี่
แล้วเทหาพ่อมาปิดรูเลยเนี่ย ใครไปทนได้ไม่มีตลกคณะไหนเล่นอย่างนี้เลยพี่ศรีมีให้จ้างยืนสู้น้ำตาเทียน
ตลกมันก็ต้องลงทุนหน่อยหาอย่างชวนชื่น
มาลงทุนอะไรขนาดนี้แล้ว
ไม่หรอกพวกมึงจิตใจขี้เปียกเองไง
คณะอื่นก็ลงทุนชุดอุปกรณ์เลย
แล้วเขาตลกไม่มีเหี้ยอะไรอย่างเรานี่ยังลงทุนอุปกรณ์เลย
อุปกรณ์พ่อเนี่ยอุปกรณ์เหรอเนี่ย นี่เนื้ออุปกรณ์มึงเหรอ
ตลกสมัยนี้มันต้องเล่นแบบท้าดูแบบท้าทายคนดูไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าเล่นกันเรื่อยๆ
แล้วทนได้ไหมล่ะ ทนได้ไหมเนี่ย น้ำตาเทียนนะทนได้ไหม
โถไอ้ตู้สมัยก่อนกูอยู่พี่โน้ตนะกูลงไปในโอ่งนะน้ำมันก๊าซเนี่ยเทลงไปแล้วไฟจุดไฟลุกพึบเนี่ยกูอยู่ในโอ่งกูคิดดูกูร้อนหรือเปล่า
ไม่
ยังมาต่อยเดือดๆเนี่ยเทพรึบไปเลยเนี่ยกูไม่เคยร้อนเลย
น่ารอดถึงทุกวันนี้นะ
ก็ตลกมันต้องมีความอดกลั้นไงต้องมีอดทนไง
ลองไหม ลองน้ำตาเทียนไหม ลองไหม
แค่ยางมะตอยกูยังทนได้แล้วน้ำตาเทียมมึงคิดว่ามันจะใหญ่
ก็ลองดูไหมเล่า เอาไหม
โถไอ้ตู้เอ้ย
ไอ้สีเอ้ย มึงลองสักหน่อยเถอะนะแล้วจะรู้
แค่น้ำตาเทียมมึงคิดว่ากูร้อนเหรอ
ก็ลองดูสิแล้วหัวหน้าล่ะโชว์ไปเลยความสามารถ
โถไอ้ตู้ถ้าเกิดกูไม่แน่จริงกูไม่เป็นจูจียิ้ม เอ้า
ลอง แอร์ก็เย็นเหงื่อแตก
ช่วงแรกไม่ขำ
ไม่ต้องหน้าอกมันช้าถอดเสื้อเอาแค่มือพอร้อนอย่าว่ากันนะ
อ่ะเทมาเลย ถ้า กูร้องสักแอะนะมึงด่ากระทืบกูได้ กูอยากให้มึงดูสภาพตอนที่กูถ่ายวิดีโอ ตอนที่กูถ่ายกับพี่โน้ตเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกูเนี่ยเป็นพระเอกเป็นตัวเด่นเลยตอนนั้นเต่าเชิญยิ้มยังไม่เกิด ตอนนั้นเต่ายังไม่รู้อยู่ไหนยังอยู่เสด็จญาติอยู่เลย
เมื่อก่อน กูดูตลกทั่วหน้าแหละมาดูเชิญยิ้มตั้งแต่มึงเข้ามาอยู่นะกูเลิกดูตลกเลยหันดูลิเก ชอบลิเกเป็นเรื่องเป็นราวดิ เร็วเลย เดี๋ยวชิบหายเขาชู5 นิ้ว5 ทีแล้ว
ทำไม ผมดึงทำไม
โอ้โหกูไม่น่าพูดเลย จอโอ้ไอ้เหี้ยโคตรเสียดายเลย
ไอ้แค่น้ำตาสิ
ไอ้เหี้ยรู้สารรอมาตั้งนานละเลยอย่าโกงกันนะ
โชว์ไปเลยโชว์ให้เขาเห็นไปเลย
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ถ้าหัวหน้าไม่ลงไปดิ้น แล้วท่านจะขำใครครับท่าน ถ้าตลกใหญ่ไม่มีแล้วท่านจะดูใครต่อไปครับ เทพโพงามเด๋อดอกสะเดาโน้ตเชิญยิ้มเป็ดเชิญยิ้มสีหนุ่มเชิญยิ้มตอนนี้ผมจะจ้างให้เขาไปเล่นภาคเหนือครับจะให้นั่งรถตู้กันไป
พอแล้วพอแล้วชิบหายเหลือ2 นาทีแล้ว พอแล้ว
วันนั้นนะฮะ
โอ้
เราจะโชว์กันจะ
ไม่ร้อน มาหัวหน้าเว้ยชูตีจนยิ้ม ไม่ร้อนใช่ไหม
ตลกมันต้องมีอดกั้นนะฮะ
แสดงว่าไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะ
ทำไมกัดฟันพูด ปวดฟัน
ไหนมึงบอกมึงจะลาดมือไง
ก็ถ้า พี่หม่ำบอกให้ลาดหัวเลย
ไม่มานะ
ร้อนนะฮะหนูน้องดูอยู่ทางบ้านแล้วอย่าไปเล่นมันเป็น
ไฟนี่มันไม่ดีนะฮะเพราะบ้านเราเนี่ยแบบเปรียบเสมือน นะฮะโอเค
ปิดดับ
ไม่เล่นแล้วจะสอนน้องๆนะฮะ
ครับ
ไฟเนี่ยเราสมควรจะไปจุดที่ไม้นะฮะถ้าบ้านไหนกวนตีนเราเผาเลยฮะ
ไม่ได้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 
เราเผาเลยเราแกล้งแม่งเลย
การแสดงก็คือการแสดงนิสัยวิสัยจริงแล้วเราชาวคณะทุกคนเป็นคนน่ารักมาก
ครับ
ครับผม
เหมาะสำหรับสาวโสดที่คิดจะทำผัวนะครับ
ฮะ
ก็พบกันใหม่ม้วนหน้าก็มีโอกาสจับเอที
ครับผม
และอย่าลืมโพงามอย่าลืมปริชาติขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับ